ลงง่ายยัง
เอาบ่เอาบ่
นั่งพักก่อน
เอา
โอ้ อันนี้โคตรน้อยง่ายเลย
เอออยู่ที่มันแดน
อื้อหือ
ฮะครับอีกแล้ว
ไปแล้วนะนี่นี่
เอามา
นี่
มันตั้งมาแต่
พอ
ละโม
มองก็มีเลย
เฮ้ย
ตอนนี้ก็พ้นแห้งแล้วทุกคนนะชุกแล้วทุกคน อาหมดแล้วนะ เดี๋ยวสิได้ปรุงก็มันเอ็ดก้อยไปให้เลยกินนะ ล้างซองเลย แต่มันบ่มีขี้ดินปะเลย ว้าติดเจ้าสีสันแต่แซ่บแล้วทุกคน
ดิฉัน ตั้งประตูนะ
ว้าเตอ
คนกิน
มามาทุกคนของอยู่ของ
สาวแพทย์ก็ไปได้นะ
ไปเถอะ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขูสุขคนเนาะ สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวส่วนพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศยังตามมาครับชมคลิปสอนสอคอตักท่าสบายดียามเทงๆพ่อแม่พี่น้องยามเทงๆมื้อนี้ก็จะสอนกันสิได้พาพี่พี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่าละมื้อนี้มาหาอยู่หากินอยู่บ้านนายย้อนหรือว่าบ้านของสาวปัดได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องมาหาโคโคหอยกับกี้นะมามื้อนี้ก็มีเอ้ยจะสอนแน่แล้วก็บอกว่าแล้วก็สาวปัดแน่ มามื้อนี้มาสี่คนทุกคนมาหาโขหอยกับกี้หรือว่าหอยกาบละมาเด้อเรื่องว่างก็มาหาอยู่หากินนะมาสอนเนาะก่อนจะสอนจะไปหาอยู่หากินมาสอนต้องขอก็มกกับใจ เอฟ ซี เมื่อทุกทางที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮอสอนผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกำลังใจเฮอสอนพริมแห้งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปในเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวติดตามและไปลุ้นน้ำเดียวว่าจะสอนหาอยู่หากินนี้มันสิมานเพื่อแน่เนาะพี่น้องมากะมาตั้งหลายคนพี่น้องเอ้ยคือสิมานอยู่เนาะ มาหาโคหอยกาบไปสอนกับบีเคย โคจากเธอเด้อแต่ละเธอมีแต่โคหอยขมทุกคน เธอนี่ถือว่าครั้งแรกเลยที่ไปหาโคกาบ โคหอยกาบนะทุกคนมากก็ตั้งไก่อยู่บ้านนายย้อนเพละ ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำเดียวว่ามันสิมานเพิ่มมันนี่มานเผือกเอาไปหมดเลยนะทุกคนมงที่เฮาโคกับหาโคอัน เลาะแคมห้วยทุกคนแบบน้ำมันแห้งปะหอยที่มันเฮากลับเฮาเหลือเลยทุกคนบวดเป็นโคอยู่นะ เฮาโคแถวอันตะพังห้วย มันได้บ่
สองน้อย
อืม
สุดบ่นี่ง่ายสมมตินี่น้อยคือกินจังนะ
มันบ่ นี่บวาดเป็นขุดอยู่ทุกคนโอ้
ออกมาพี่ออกมาหน้าพี่
แกงมาขุด หาขุดหาโคเอาทุกคนนะ ขุดตามมันจะพังแขวเข้มห้วยนี่
หน้าดินบ้านนี่
โคหอยกาบได้อยู่นี่
เอามาโขหอย
ขุดเลย
นี่
อืม
หมุนมาละ
หุ่นโกหุ่นเห็นหรอมันนะ
อืม
ได้แล้ว นี่ไงมัน
อืม
มันบางโพดทุกคนหอยกาบ
อันนั้นมาด้วยนะ ให้มันหนาวละเฮ้ย เดี๋ยวมึงเนาะ
แม่งอยู่ตี้นะอ่ะแม่งเป็นน้ำอยู่ เห็นหรือบ่
เลยมันเป็นดินแตะนี่เนาะมันอยู่ตามบ้านดินแตะนี่เนาะ
มันเส้ม
มันพุด
ตามนี้
มันเส้มอยู่แถวนี้เฮ้ยขุดมึงได้แถวถึง
นี่
โอ้
หือ
นั่นได้เห็นแล้ว
เห็นไหมสองโน่
อืม
อืม สองโน่เลย
อือหือท้องหน่วยเฮงเดียวทุกคน หอยกาบ
ฮะเนื้อมันหอย
เฮ้ยนี่
เออ
จุดข้างนี้ได้เฮ้ย
จะไหนนะ
นี่
หืม
เฮ้ย
หมุนมันเลยกันชับว่ะ
คิดดินกะ
ฮึ
ใจก็ตาบอดเลย
ใหม่นี่กะ เดี๋ยวมาโคอันเป็นมาวาดก้นคนล่องโขมันก่อน เหมาะมันสิหมานอยู่บ่ เคยอันโคแต่หอยขม นี่มาโคหอย หอยกาบ หอยกาบกิน
เด้แม่นบ่หอยเทิงนะ ชับมาได้
มันมี ตัวน้อยตัวใหญ่ เห็นแล้ว มันเส้นกระดูกกระเดี่ยอยู่ทุกคน
เออเป็นลูกเนี่ยนี่ก็แล้ว
เห็นแล้ว อืม อืม หมานหมานหมาน เห็นดุเลย
พี่ขุดพี่ ได้บ่ฮันนะ มันห้าวโพด
มันก็มีในบริษัทนะแต่กินตื่นเนาะ
ได้อย่างน้อยหนึ่ง
จับ
ไม่ลุกมันนะ
มาเฮ้ยจับ อืม ง่ายเลยทุกคนเลย
บางนะครับอะไรเนาะ
เก็บกี่
ฮะ
เห็นแล้วบ่ฮะ
อ้าย จับเป้า
มาขี้รีบมัน
นี่เห็นไหม
เจอเลย
นี่แหละ นี่ในนี่ มันไม่เคยเล่นมันรีบ มา
จะไปซับมันนี่
ครับล่ะ
เวลาที่ล้างมันบาดมือได้
ล้างพระพอดีก็ได้บาด
ฮัน
น้ำอีกแล้ว
น่ากินเฮาบ่
มานี่
ซับละ
เคยโคแต่หอยจู้นะ หอยนี่โคครั้งแรกเลย
ครั้งแรกก็มานอยู่ได้ พอได้กินอยู่ได้
รับกันเลย
โอ้แดดก็ฮ้อนอะไรนี่
รับยากสุดสองมือสองมือ
หืม หืมไม่ง่าย
เดี๋ยวอันซ้ายโลกมันมาละ
ตะเอเห็นบ่
เทิงมันก็ไม่บ่
นี่ว่าจะใช่ไหม
ก็ขุดไม่หอยได้แล้ว
หืมเห็นอีแล้ว
ครับขาดคง
ไม่ได้คิดรีบเป็นอย่างนี้ มันบางนะแม่เนาะ
ถ้าเป็นที่เขียนนี่มันก็
ให้มาเฮามาพี่ให้เฮามาคุดแล้วพันยังมีพา
โอ้โหจะตั้งโต๊ะ
ซับไปได้
กูก็
บ่ว่าเป็นขุดโอ้โหทุกคนนั่น
ทับก็ดีอะไร แบบนี้
ครับอีน่าจะมาแล้ว
อืม
อืม
อือหือ
อยู่แบบนี้เนาะ
มนเดียวนะขุดดีเลยเฮ้ย อืมขุดถึงสิ
มันอยู่น้ำดิเต้ได้
เป็นไง
ขุดถึงพี่
เดี๋ยวเราไปเจอมา
อือหือ อื้อหือ เก็บอยู่เลยทุกคนเลยหมานอยู่ได้
ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้พอเลย
อืม นี่ เห็นอีกละ เฮ้ยหลายไข่ย้อยแล้วมันแดด
จับปอง
หึเห็นอีกแล้ว อืมเอานี่เถอะ
โทรตามมันนี่แหละ อ่ะเรามันต้องเคย
ขุดก่อน หืม
ที่นั่งที่แม่ง่าย
อืมนั่น
ให้อ่ะตัวมือนั่นก็มาเคยนะ
โอ้
อ่า
นี่ทุกคนได้แล้วหน่อยนึง
มันไปได้แล้ว หอยทำก็ได้วันนี้ ไปเจอมันซ้ำ
โขขุดเอา
ในโกนสิ
ไปเลยตับป้อง อ่ะโหวันนี้ไปละคน
หืมเห็นอีกเลย
หืมไม่ง่าย
อืมอันนี้จะน้อยๆนึง
ต้องมาเนาะเขาว่าว่าถึงสองก็
มาเด้อ โอ้โหน้ำเดียว
นี่ เฮ้ยง่ายทั้งหมด
อ่าไม่ไม่อย่างนั้นนะ
หืม
อืม
ซับอีละ
เขารีบปะวะ
อืม
มันชื่อรีบอะไรตอนนี้
ซับหมุนหมดเป็น ไม่รีบได้ แต่มันน้อยเนาะน่ะซับหมด
น้อยแล้วก็บางบ่
นะจะตีเพื่อนนี่
มันดูแล้วนะมันคือเทศนะจริงๆ
อืม
แต่ม้วนมาไปละไป
มาได้มาคุดได้ชูเอ้ย
เดี๋ยว
มาฮะ
ที่ตามมันจะพังแล้วนะ ตามที่แรกคือเทศนะ
ก้อย
สาบแห้ง
หมุนหมดพร้อมทุกคน <coughs> น่ะเอากุดมึง
ไม่รักคุณได้กิน
นี่นะ ฮ้อนเลย
ตอนนี้อ่านแล้ววะ
ได้อันนั้นบ่
เอามาเด้อเสียมันเด้อ
อืม
เห็นละ นั่งเฝ้าก่อน
อันอันนั้นน่ะท่านกระต้านะ
มา เป็นเดียวฟุต
อืม
เอาเอา
ครับอีกแล้ว
อืมลงง่ายยังเฮ้ย
เอาบ่เอาบ่
นั่งพักก่อน
เอา
โอ้ อันนี้โคตรน้อยง่ายเลย
เนี่ยมันเห็น
บนนี้นะน้อยง่ายบนนี้
ง่ายแถวนี้นะแล้วมันง่ายอะไร
เรากระต่ายนะมาไหม
บัดแถวนั้นคือหลักงมก็ยังไม่ได้เลย ไอ้แถวนี้ไม่ง่าย อ๋อแล้วบ่ เออถ้าจะ
ตัวนี้นะทุกคนเลยรออยู่นะ
ก็ เดียวนึง
อ่าเห็นบ่
อืม
เนาะเฮ้ยมีสองอันเลยเอ้ย
ฮะ
สองอัน
เออมันเส้นอยู่พุ่นเนาะบ่
นั่น ตัวนี้ก็เส้นอยู่ น้อยน้อยเนาะ โอ้มีน้อยแต่ มีน้อยน้อยใหญ่ทุกคน นั่นนี่เฮ้ยตัวนี้ก็มีได้นะนี่
เออ
น้ำเค็มข้างในเพิ่นดิ
แม่ เอาอืมเสร็จละ
ปาดมันบาง
ในพูด
ถึงนี่
อย่างเลย
มีหุ่น
ฮะฮะโน่นนี่กะ
นะ
นี่
พูดแถวบอลนี่ก็
อืมนั่นนี่เฮ้ยตัวนี้ก็พี่
พูดแถวนี้แถวนี้เราตื้นแถวนี้เราตื้นแถวนี้
ตัวนี้นะนั่นนี่เห็นบ่
ตัวโน่นอยู่หลุมนี่ก็มีจ้ะ ทับที่นี่ดิ
มันกระจก มันเส้มอยู่เลย
นี่เชื่อก็
นี่เห็นบ่ มันอยู่ตามหูนะมันนี่
โอ้โหจะหน้าอนุบาลอันนี้
ก้อย
นี่นะนี่โน่นนี่กันนี่
อืม บาดมือเลย นะ อืมหลายเลยเนาะ นี่ ตัวบอลนี้ก็เต็มกำละ
เพราะว่างดี
นะพี่ อ้าเอามาให้กระต้านั่น
ได้
อยู่หลังแกนะกระต้านะ เอามาไหม
ตอนนั้นน่ะคนมันหลายใหญ่เลย
เต็มมือละ
ไป
มัน
ฮะ
อือซับพร้อม พี่ได้ นั่น ครับอีละพี่รีบมันมา ตัวพี่รีบเลย อืม
งั้นนะตัวบิลี่
ได้มันได้ล้านคนนี้นะ
อืม
เห็นอยู่ได้ อืมเต็มกระเดออยู่
โอ้มากี้มาแดน
อืม
ฮะทับอีกแล้วเฮ้ย
อืมทับไปแล้วนะนี่นี่
เอามา
นี่
ก็เลยตั้งมาแต่
ทอดเอาทอดเอา
เป็นได้
แถวนี้มีนะเฮ้ยแถวนี้เคย
โอ้กี้ธรรมดาเห็น
เห็นโทรศัพท์
นี่
มีอีบ่นะ
อืม
สองแม่ตั้งหมาน
อืม
เฮ้ยใหญ่
นี่
อ่าทับไปแล้ว
มายืนกัน
รับไปเร็ว
ทับเอา
เดี๋ยวเราก็สิได้คุดเลาะเมิดแล้วทุกคนเอ้ย
อืม ชับมัน แถวนี้มีเฮ้ย
นี่ก็ซื้อก็ยังไงนั่นนะ
อืม อืมก้อนกี่หินมาเจอนี่
ไม่ใหญ่ถึงวันเนาะ
อืม เดี๋ยวมันได้หลายก้อนกี่หินก็เอา
หลายแล้วเพิ่นก็ยังง่ายแล้ว
หลายเด้
อืม
คือมันเดียว
มันขุดอีอยู่เลย
หมดอีกแล้ว
แถวนี้เคยมันเป็นแต่มี
โอ้ยเทิงพี่ก็มี
นี่แหละโหมันคือการ
นี่ติ
ทับแล้ว แหน่
อืม พี่
หมุนพอบ่เฮ้ย
มันเปิดแล้วท่านนะ
น่าไอ้ น้อยนี่เด้ ดีป่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ย่าได้หาโคหอยกี้หรือว่าคุณหอยกี้นะเมยแห้งทุกคนเอ้ย มาฮอดอันแคมบ้านยอดกะสายละแดดก็ฮ้อนนะถือว่าหอยกับกี้เฮาก็พอ พออยู่พอกินอยู่นะสี่คนทุกคนคูซอยเดียว
มือมือแล้วไม่มือ
แต่เสมีสามดวงนะทุกคน เดี๋ยวสิได้เมื่อหาให้กินให้อยู่อยู่พุ่นละบ้านเว้งทุกคน ก่อนสอนสิเมื่อเดียวสิสอนสิให้พ่อพี่น้อง เยี่ยมมึงหอยกับกี้ก่อนทุกคน ว้าวก็จะมีอ้อแล้วมันเมยแห้ง เมยแห้งอะไรนี่ เดี๋ยวมาเยี่ยมเบิ่งหอยกี้ก่อนป้าตุ๊
ไปนะพุ
ในเครื่องกระต่ายง่ายจะสอนเลยทุกคนนี่ ไม้ไผ่โห้ยจะอ่อนมันดงง่ายก็เลยซับเอาทุกคน
ได้นั้นจะคิดโดน
แค่ถ้าดวงเดียวนี่แหละ หอยกับกี้เขาก็ถือว่าได้หลายได้หลายเติบทุกคนพออยู่พอกินอยู่ได้ แต่หอยที่โขเอานะมันสีมากบ่มีขี้ดินพร้อมทุกคนอยู่ในนะ ไปเดี๋ยวมือหาให้กินให้อยู่ก่อนนี่ พออยู่พอกินอยู่ได้พาเดี๋ยวขี่รถจักรมา แคมบ้านนาย่อน มาอย่างเงี้ยมันเคยทุกคนมาไกลๆนึง ไกลเติบเนาะ ทีมงานสายลุย <laughs> พาเดี๋ยวมาลุยมื้อนี้นะ มาหอเทินแล้วทุกคน เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็มีนะ หมดเทินแล้วสีบดบดเนี่ยแดดกะ โคหอยนะเฮอแตะเฮอเตน เรื่องหอนนะ เดี๋ยวขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ขึ้นไปเทาะหอยแซก่อนทุกคน แซขี้ดินมันอ้อ นี่ขึ้นมาหอดเทินแล้วกะเดี๋ยวสิได้เทาะอันหอยแซก้อนหน่อไม้นะเป็นหน่อไม้ไผ่โห้ยทุกคนเพราะว่าเพิ่นซับอ่ะจะสอนจะอ่อนก็เลยเอามาต้มนะ หอยกี้ก็ได้หลายอยู่ด้วยทุกคนหอยกับกี้ โขเอาสามสี่คนผู้เซขี้ดินมันออกก่อนมันนี้เดี๋ยวสิได้เทาะก่อนนะ อันซับมันนั่นนะทุกคนนั่นนะ เชียมซับมันเพราะว่ามันบางแห้งนะเดี๋ยวจะได้เทาะเสือซ้ำแล้วก็เซล้างก็มัน
ละโม
อ๋อก็มีเลย
เฮ้ย
ว้าว
จะได้ฮอกกระซ้ำนึงเนาะ
ได้ปลาโถยหนึ่ง
นั่นแหละเต็มหมดแล้ว โอ้น้ำมันโคตรฮ้อนเลยเนาะ
แช่กินดีมันเนาะเนาะ
ล้างเลยก็งามก้อยอาจจะคักก็เมื่อกี้นี่
ก้อยก้อย ตั้งกินกับ
ก็เอาบ่นะ
อืม นะกระรุ่น
โดนบาดมือตัวเลยซับมันเลย สลาวสลาวเอา
น้ำมันก็ฮ้อนพอน้ำเนาะ
ต้มพร้อม
เป็นตยานเลยเนาะบาง
เปิดบาง
ยานบาดมือ
ก็ทุกคนเลย ล้างหกดินมันอ้อยังต้มเนาะ เอ็ดก้อยไปให้เลยกินนี่นะ
ๆตามตึงก็เลย โทษถามเขาเลย
ล้างซองน้ำยำมันอันฮัด ทำเมนูก้อย หอยกาบกี้
สุกก้อยเลยหอย
เดี๋ยวเคย มาเลย
เนื้อเนื้อ
มันใหญ่เนาะ
ล่างก็ได้ซื้อก็แล้ว
ลาวเสื้อหม้อเลย
ล้างพอแล้วไหม
ล้างสองน้ำพอละ เพราะว่าเขาต้มซุปเขาจะเราล้างอีก
ไอ้นอกเพราะมันฮ้อนแดด ย่ามัน นี่คือล้างลำรอบสอง เวลาที่มันสุก
เอาไปสิ โอ้โหกดเอาคุยว่านะ
อืม
ผัด
ใส่น้ำแล้วเอาไปต้มได้บัดนี้ได้
จะพัดเฮ้ยไป
ล้างแล้วแล้วทุกคน
นะคะคือสองห้าสองหก
ใส่น้ำแล้วก็เอาไปค้าง
โอ้มันไม่ใช่รหัสหรอก
พอบ่
เออพอละ
เราซื้อน้ำลายเพราะว่ามันสุกเดี๋ยวมาล้างลำรอบสองอีกเดี๋ยวค้างขึ้นก็มัน เดี๋ยวว่าขึ้นค้างทุกคนนะ ค้างขึ้นมันสุกแล้วก็ป่งเอามาแกะเอามาล้างหลัง ล้างลำรอบสอง ค้างหม้อขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกคนเขาเจ้าใส่อัน โหสิเคอร์แล้วก็ มะม่วงทุกคนเอ้ยเกลือเป็นโน่นะ รสกลิ่นข้าวอู้ยเครื่องหม้อใหญ่เลยนะทุกคน เดี๋ยวถ้ามันสุกแบบนี้นะสุกแล้วก็เอาไปล้างไล่น้ำ เสื้อมะม่วงให้มันสีส้มๆรสกลิ่นข้าว โหสิไข่
ต้มหน่อไม้อีวอนมากกระดา
เครื่องหม้อใหญ่เลยนะตอนนี้ก็พดแห้งแล้วทุกคนนะสุกแล้วทุกคนอาหมดแล้วนะ
หนังมันบางแล้วมันแห้งมันเป็นพืชหนังควายเนาะ
เดี๋ยวสิได้ปรุงก็มันนี้นะ พดแห้งทุกคนเลย
ควาย
ต้มพอดีสำนึงสำเร็จนะนะมันอาเองละ อืมหอยกี้นะเดี๋ยวจะได้ปรุงก่อนพดแห้งเลยป้องป้อง
โอ้
น้ำผัก
แกะเอาบ่มีมีขี้ดินเนาะ
อืม
พอหอยที่เฮาโขนะทุกคนไอ้มันบ่มีขี้ดินบ่คือหอยคม หอยงมเด้ แกะเอาบ่บัดนี้
แกะ แกะผมเลย
เดี๋ยวมาแกะได้วันนี้ได้ทุกคนนะว้าตะ น่ะนี่อาหมดละ
มึงจับแล้วด่า เป็นแห้ง
อืมโต
อ่าน้ำหุ่นเลยเป็นน้ำมะม่วงเนาะ
เหลืองโตกเลยแกะกาบมันออก
มันอาเลย
มามามาแกะช่วยกันยังแล้วไวๆแกะจะเปิดมันแกะใส่หม้อนี่เปิด
อันนี้ เออ
เป็นแสบดีเนาะ
มาม่าหัวเนาะ
ไม่มีขี้ดินเลยเนาะ
มีอยู่
นี่ตอนนี้มี
ล้างล้างไหม
นี่กับบละ
อืมล้าง
อ่าจ้ะ เดี๋ยวมึงใหญ่เลย
พอดีกินจำนี้นะน้อยใหญ่ลายจะบิคักนะ
เยอะ
มันอันนั้น
มันแซ่บมันเลย
ไม่ใหญ่มันจะแซ่บ
แซ่บบ่บ่มีขึ้น
แซ่บล่ะ มันมีหิน
อีกเลยจางวะดีป่ะ
มันมีเพื่อ
อือหือ ได้แล้วบ่ แกะแบบนี้เลย
ฉันอีกก้อยคักเราก้อยเป็นแบบนี้โลด
มีสมกระเปอะเด้ทุกคนเลยนะ แต่มันบ่มีขี้ดินปะเลย อืม
อ่ะลืมเขาทิมแล้วเนาะ
อืม
เขาเอามา เออ
แต่เป็นเพื่อยังคิดมาล้างอีก
ตอนนี้ก็แกะอันหอย หอยกาบออตาอันกาบมันพิธีเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเขาเจ้าไปล้างมื้อนี้สิเฮ็ดเมนู นี่ต้มหอยกาบกินกับตำมะฮุ่งทุกคนในเมนูมื้อนี้นะคือสิแซ่บอยู่พักกินกับกะ หอยกาบเฮาก็ถือว่าหลายเติบเลยทุกคนแต่ก็ว่าจะก้อยนะก็เลยบิก้อยว่าสิได้ ต้มกินกับตำมะฮุ่งนี่หาก็ซื้อมาสดๆเลยหน่วยละสามพันทุกคนเดี๋ยวไปหารอบมะฮุ่งก่อนเพื่อสปาร์ตเพิ่นไปล้างหุ่งกะง่ายนึงทุกคนเอ้ยเพื่อสปาร์ตเพิ่นไปล้างหอยเดียวสอนมา เลาะมะฮุ่งท่านะซอยเดียวเฮ็ดมันยังได้กินไวๆทุกคน เลาะเปอะมันเลยแล้วเราก็ยังได้คูด
อืมตัวนี้ตัวบาง
แยกย้ายเดี๋ยวไปเฮ็ดนะคือสิได้กินไวอยู่ดอก มื้อนี้เฮ็ดเมนูตำมะฮุ่งกินกับต้มหอยกาบทุกคน แซ่บไปทุกคน
พักกินกับไปคือสีมันคักเนาะ ก็มันเลยว่าไปกินเรื่องเลย
หน่วยละสามพันมะฮุ่งกะ
ตา
เลยก็ได้
ปลาให้เฮ็ดกินได้เลิกกินปลานะ
นอกก็ฟัง
โอ้ยแล้ว
ก็จะปก
เจอแล้ว
เอ
เอาเล็กขูดเดี๋ยวเลาะไปทุกคนไหวอยู่ดอก
อ เออคือดีเนี่ย เอาแต่ที่มันมีเตาะตะเวน
เลาะแล้วแล้วก็เอาไปล้าง ล้างก็มาขูด
เออคือมันเป็นงงเลย ให้ตาไปล้างมาแล้วก็กดให้ก่อน
เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนทุกคนอันนี้เอาผ้าเอามีดปาดออกมันตะลุบนะ
เดี๋ยวมาล้างก่อนทุกคนเลย
แล้วก็มาล้าง ขูดเปอะเหลือมันออกนะทุกคนเลาะเปอะนะ
มาเป็นยักษ์
เดี๋ยวสวัสดีได้ไปขูดเขาก็วัดขูดบ่วัดเจ้าสิขูดบ่
ไม่ได้
แล้ว
ลงมือพูดเองได้วันนี้ได้
นะ
คอยเลาะเฮอแล้วเจ้าก็ขูด
เนาะ คำขูดจะสิ
นี่เราวัดเป็นขูดทุกคน
แต่ตำตำก็มีเป็น
เจ้าขูดหุ่งเป็นเจ็บเจอเฮ้ย
อ๋อ มาเสร็จละ
เฮอวัดเป็นขูดทุกคนแต่สอนเลาะเฮอเลาะเปิดมันออก
ตอนนี้ขึ้นลงไปเอาหน้าเขาเด้อ
มาวัดเป็นขูดทุกคนเลย
อ่าเส้นยาวหรือเส้นชัน
เส้นสั้น
เส้นชันป่ะ
เส้นยาวมันมีเชฟ
งานบ่คันเกือมันนอนต่ำพัก
ตอนนี้ก็ขูดหุ่งเรียบร้อยแล้วทุกคน ทางสาวปัดเพิ่นก็ตำมาคิดละ พอเพิ่นสิได้ตำมาหุ่งทุกคนเลยนั่น เออเด้อ
ไปไป
คือสิเผ็ดนะปรุงเครื่องวะ
เออปรุงเครื่องเอามาล้างมาล้างมา
ว่ามาหุ่งขูดแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวปรุงเครื่องได้ป่ะนี้
เดี๋ยวจะปัดมาปรุงเครื่องก็ทุนเลยเชื่อมะนาวก่อน
จะหมดเลยนะ
เจอมดหันแล้ว น้ำ อืม
เจอมาเล่นนะ
ตาไปชื่อมาเลย ถามแฮมามองแล้วบัดนี้ เพิ่นจะไปเพิ่นเด้
อืม
หอมไหมเนาะ
มาไอ้น้อยตำห้ำเตะนะกว่า
อืมกินกับแซ่บปะนะ นี่ทีเด็ดนี่
น้ำปลาร้าแม่บุญหลายบ่
อืมคือละลายไปรส
ใช่ลายคลิปลายใช่ลายเสียบลาย
อืม เส้นน้ำปลากันหน่อยนึง
ตามด้วยคกหรือบ่หรือตามเซิน
ตามเส้นกระซ่ามนี่แหละ
ตามเซินก็ซ้ำเลยบ่
เป็นชามบ่
ตามเส้นกระซ่ามนี่คือมันที่มันคาดนี่เนาะตอนเอาเอาน้ำมันนี่สิ เออ เสือไปได้เหม็นเสือไม่เสือป่ะ
อืมขม
เสือตั้งน้อยว่ามันขึ้น
เชื่อไหมจักหน่อย
เอาพวกมา
จัดไป
ตำใส่กระซ้ำเลย
อืมโคกมันน้อยนะ อย่างนี้มันหลายเพื่อพอชูนะ
พอดีพอดี ตามมันอ่อนๆเลยเลย อ่าที่โตสีสันทุกคน สีสันน่ากินขึ้นมานะซิมซิม
กินตำหุ่งกินบ่
ใช่ปะ ตำมีตำมี อ่าที่โตสีสันแต่แซ่บแล้วทุกคน
ตำหุ่งไม่ได้ไปอยู่ ตำหุ่งก่อน
แซ่บแห้งเนาะ พอบ่แบบนี้นะ
เอาละไปกิน
ตักตัก
เอาไปชิมชิมก่อนชิมก่อนโถอย่างนี้นะ
เอาเลย
อันนี้อันนี้ฉัน
เอา
ตักไปตู้นะ
ปลาเต
หลายคนกินนี่
ทำโนมัน
เจอแม่งรถเลย
ปลาเตมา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 นี่ ปลูกผักกระโจมหนึ่ง
เออได้ไหมนะ
มึงก็ละสิ
เฮ้อเกินนะ
ฮะกระลำบำหุ่งวะ
อีไปเลย
เอาทุกคนนี่ ผัก
ขึ้นมาด้วยสู้ เออเอาข้าวขึ้นมาเพื่อข้าวอ่อนกูนะ
ปลา ตาบชิว เจ้าก็เยอะกินบ่
พักนี่พอหยิบก้อยปลาได้
มามาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อยป้าต้นหอยกี้อันนี้ตำหุ่ง ผักก็มีหลายได้ครบสุดเลยผักก็มีทุกคน
มาชื่อพักไง
ซื้อได้
สิบพัน
สิบพันเพื่อพักนี่เนี่ยต้นเฮ้ย
อือหือ แบบคน
ฉันซื้อมาเท่านี้เท่านี้สิบพัน
หอยกี้
พักสลัดก็พักค่อยมาแต่เฮิรนก็ได้ไหม แต่ว่าตั้งเขาจริงว่าคนรวยเนาะอันขายพักขายมาหุ้งหุ้งรวยจำแขนนี่มั้ง
ตำหุ่ง อือหือ
ถ้ามันก็แขนเขาได้สร้างพัน
แบบ
ตอนนี้ก็นายยุ่งกินกันแล้วทุกคนเอามากินข้าวเทงมานี่
อยู่หลายคำไหมเลย
หอยกี้แล้วก็ตำมะหุ่งแน่
หอยกับกี้ อืมแบบนี้เลย
เอากินข้าวเย็นแต่สดนะมั้ย
อืมให้บะจับสิอืม
บีแซบเมื่อกี้บีแซบ
อืมแห้งแคบเลย
เอาเชื่อเมื่อกี้นะ
มะนาวซื้อได้ทื่อ
มาครับ เอาบ่
เอาเลยนะ
เอามาแค่
ไม่เหรอ
เอาเพศก็ไปได้นะ
ไปเถอะ
อืม เอาบอกจากเพศนะ
เอาไปปลูกต้น
ป้าว่าเคยปลูกต้นเลย
ต้นตอนนี้สอนกากินข้าวกินน้ำอี้ไปที่ร้อยแล้วทุกคนวันนี้นะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาโค หอยกับกี้ก็ถือว่าหมานอยู่ทุกคนเอามาแล้วก็ต้มกี้ก็ตำมะหุ่งนะถือว่าตอนนี้ก็กินอิ่มเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สอนก็จะได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ละขอขอบใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอหน้าพอพอสอนไม่ได้สบายดีสีบ๊ายบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อ